สวัสดีค่ะพบกับแอดมินฝ้ายนะคะ วันนี้แอดมินฝ้ายพาพี่น้องทุกคนมาดูมันสำปะหลังกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งเป็นพันธุ์อะไรเดี๋ยวเราไปติดตามชม แล้วก็ ใช้ระบบผู้จัดการมันนั่นเองไม่ใช้ปุ๋ยทางดินเลยเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเป็นยังไง
นี่นะคะก็คือหัวมันที่เราไปขุดดูกันวันนั้นนะคะ เจ้าของไร่ก็คือเกษตรยุทธยานะคะ อยู่ด้านหลังนี่เลยค่ะปลูกมันครั้งแรกในระบบเลยนะคะ พี่น้องได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดมากเลย และที่สำคัญไม่ใช้ปุ๋ยทางดินเลยค่ะ ทางใบที่ตามระบบล้วนๆเลยค่ะ ดูจากแขนนะคะใหญ่มากๆเลยค่ะ
เป็นไงบ้างคะพี่น้องหัวใหญ่มากเลยใช่ไหมคะ ก็คืออายุประมาณ 9 เดือนกว่าเองนะคะ เป็นพันธุ์ PKM 22 ซึ่งเสียงอาจจะอู้อี้นิดหน่อยเพราะว่าไม่สบายนะคะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะพี่น้อง วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าสนใจระบบผู้จัดการมันกดติดตามช่องแอดมินนะคะ แล้วก็ทักมาหาแอดมินได้เลย เดี๋ยวแอดมินส่งข้อมูลไปให้ ดังนั้นนะคะ เรามาเป็นครอบครัวเดียวกันได้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ